กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของสาวน้อยที่โตมาในตระกูลนักแข่งรถ แต่พ่อกลับห้ามไม่ให้เธอเป็นนักแข่ง จนเธอได้เจอกับรถเต่าโฟล์กวาเกนหมายเลข 53 และมันก็จะทำให้ชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Herbie Fully Loaded Herbie รถมหาสนุก มีเรื่องราวเล่าขานถึงตำนานของรถเต่าหมายเลข 53 ที่ชื่อว่า Herbie มันเป็นสุดยอดรถแข่งที่คว้ารางวัลมามากมาย จนเป็นขวัญใจของเหล่านักซิ่งทั่วโลก ผู้คนต่างทึ่งในความแรงและสิ่งต่างๆที่มันทำได้ แต่แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไป ความนิยมในตัวมันเริ่มถดถอย Herbie ได้หายสาบสูญไปจากสายตาผู้คน และเรื่องราวของมันก็กลายเป็นความฮิตของคนในยุคหนึ่งเท่านั้น หนังเปิดมาที่หลายปีต่อจากนั้น Herbie ของเราถูกพาตัวมายังสถานที่รับซื้อรถเก่า ของเจ้าของที่ชื่อว่านายเคซี่เดฟผู้ที่จะซื้อรถมาขายต่อโดยทุบทิ้งเป็นเศษเหล็ก คนขับรถนะก็มาบอกนายเดฟว่าที่มาช้าเพราะกว่าจะเอารถเต่าคันนี้ขึ้นท้ายได้เนี่ยโคตรลำบาก เดฟก็หัวเราะบอกว่ารถสวยกว่านี้เขาก็ทุบมาแล้ว พูดจบควันท่อไอเสียนะก็ออกมาใส่หน้าเขาเต็มๆ คนขับน่ะจึงมาบอกว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันอ่อนไหวอย่าไปด่ามัน และดูเหมือนว่ามันน่ะจะเคยเป็นรถแข่งมาก่อนด้วย แต่เดฟก็หัวเราะไม่เชื่อ บอกว่ามันเป็นแค่รถอัปลักษณ์ซึ่งฝาครอบล้อเนี่ยก็กระเด็นใส่หัวเขาอีก และพอจะไปเอารถออกน้ำมันน่ะก็รั่วใส่รองเท้า พวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันลาก Herbie ลงจากรถ แต่ Herbie เนี่ยก็ใส่เกียร์ถอยหลังสวนแถมเปิดประตูกันเอาไว้ ซึ่ง Herbie มันก็มองไปเห็นทางออกจึงพยายามหนี แต่พอมันขับไปหน่อยนึงเนี่ยยางของมันก็แบนไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งทั้งนายเดฟทั้งคนขับเนี่ยก็พากันเหวอเลยนะรถอะไรวะเนี่ย คนขับแม่งวิ่งหนีเลย และหนังก็ตัดไปที่งานรับปริญญาของนางเอกของเราครับแม็กกี้เพลตันซึ่งเธอนั้นก็มาสายนะ ปล่อยให้เลเพลตันพ่อของเธอเนี่ยมานั่งลุ้นว่าลูกจะมาทันไหม แต่แม็กกี้ก็ขี่สเก็ตบอร์ดขึ้นไปรับใบปริญญาได้ทันเวลาพอดีโคตรเท่พอเสร็จพ่อนั้นก็เข้าไปกอดยินดีกับลูกสาว บอกว่าเธอเนี่ยคือคนแรกของตระกูลที่เรียนจบมหาลัย ซึ่งครอบครัวของพวกเขาเนี่ยเป็นตระกูลนักแข่งรถครับ เป็นมาตั้งแต่รุ่นปู่กันเลย ซึ่งแม็กกี้เนี่ยเธอก็มีพี่ชายเป็นนักแข่ง ชื่อว่าเรจูเนียร์และตอนนี้แม็กกี้เธอก็ได้งานทำที่นิวยอร์กแล้วครับ เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ในช่องทีวี อีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ยเธอต้องเดินทางไปที่นั่น และจากนั้นพ่อลูกก็พาไปดูเลจูเนียร์พี่ชายของนางเอกที่สนามแข่งรถครับ เราก็จะได้รู้จักกับแซลลี่ เธอเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทีมของพ่อ ซึ่งจริงๆแล้วเลจูเนียร์เนี่ยก็แข่งรถไม่ได้เก่งมากมายเลยครับ แถมวันนี้เนี่ยเขายังขับหลุดโค้งไม่เป็นท่า แม็กกี้เนี่ยจึงบอกพี่ว่าเขาเนี่ยกดล้อหน้ามากเกินไป แต่พี่เนี่ยก็พูดประชดเธอว่าที่มหาลัยเนี่ยสอนเธอมาหรือไง และเมื่อพวกเขาขับรถกลับบ้านพ่อก็ได้ขับผ่านต้นไม้ต้นหนึ่ง มันเป็นต้นไม้ที่แม็กกี้เนี่ยเคยขับชน ซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม็กกี้เธอเคยเป็นนักแข่งข้างถนนมาก่อน แต่เนื่องจากอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนั้น พ่อเนี่ยจึงห้ามไม่ให้เธอแข่งรถอีก เมื่อถึงบ้านแม็กกี้ก็ได้เข้าไปในห้องที่มีรางวัลรูปภาพต่างๆมากมายจากการแข่งรถของตระกูลเก็บเอาไว้ซึ่งคุณปู่ของเธอที่ชื่อว่าร็อบก็เป็นนักแข่งรถที่มีชื่อเสียงมากๆจากนั้นพ่อก็ได้เข้ามาขอโทษเธอที่เขาไม่ได้แสดงความยินดีออกนอกหน้านอกตาเรื่องที่เธอเนี่ยเรียนจบพร้อมพูดว่าถ้าแม่อยู่เนี่ยแม่คงจะดีใจจนเนื้อเต้นแม็กกี้ก็บอกพ่อไม่เป็นอะไรและพูดเรื่องทีมแข่งรถของครอบครัวที่ตอนนี้เนี่ยทำไม่ได้ดีนักแต่พ่อก็บอกเธอว่าเราเนี่ยแค่แพ้ชั่วคราวเราเนี่ยต้องชนะได้และพ่อก็เอาใบปริญญาของแม็กกี้เนี่ยติดฝาผนังพร้อมบอกพรุ่งนี้เนี่ยพ่อจะให้ของขวัญเรียนจบกับเธอ พอวันต่อมาพ่อก็พาแม็กกี้มาที่ร้านของนายเคซี่เดฟครับเพื่อให้เธอเนี่ยมาเลือกซื้อรถมือสองเป็นของขวัญเอาไว้ขับที่นี่ก่อนที่จะไปทำงานนิวยอร์กอีก1 เดือนข้างหน้าแม็กกี้ก็เดินดูรอบๆจนไปเจอกับซากรถแข่งคันหนึ่งเธอจึงเข้าไปลองนั่งหมุนพวงมาลัยเล่นดูซึ่งก็บังเอิญที่เจ้ารถเต่า Herbie เนี่ยก็ได้เห็นนางเอกเข้ามันก็เลยพยายามชูตัวเองเบิ้ลรถเรียกร้องความสนใจแต่นางเอกเนี่ยก็เดินผ่านไปเฉยและ Herbie ตอนนี้ก็กำลังจะถูกนำไปบดเป็นเศษเหล็กซะด้วยครับแม็กกี้ก็บอกพ่อว่าเธอเนี่ยไม่เจอรถที่ถูกใจเลยซึ่ง Herbie เนี่ยก็บีบแตรเรียกร้องความสนใจอีกรอบจนทำให้แม็กกี้เนี่ยมองไปหามันแต่เธอเนี่ยก็ดันชอบรถที่อยู่ข้างหน้า Herbie ซะงั้นบอกพ่อจะเอาคันนี้แหละและก็ได้มาเจรจาราคากับนายเดฟเดฟก็บอกจะลดให้เธอเนี่ยเป็นพิเศษเพราะเธอเนี่ยเป็นลูกค้าคนแรกแต่พูดยังไม่ทันจบ Herbie ที่ถูกรถยกอยู่ก็ร่วงมาทับรถคันนั้นซะเละแม็กกี้จึงจำใจต้องขอซื้อรถเต่าในราคา50เหรียญไอ้เดฟเนี่ยก็ทำท่าไม่อยากขายแต่พอเธอบอก75เหรียญเขาเนี่ยก็ขายทันที จากนั้นพ่อก็จัดการใส่ล้อเติมลมให้เจ้ารถเต่าซึ่งเกวัดความเร็วของมันเนี่ยก็มีถึง200ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่เชื่อว่ามันวิ่งถึงหรอกนะพ่อเนี่ยก็บอกให้เธอเนี่ยขับรถกลับบ้านเดี๋ยววันหลังค่อยเอาไปอู่ซึ่งพอเธอเข้าไปในรถช่องเก็บของในรถเนี่ยก็เปิดออกมันมีจดหมายที่ข้างในเขียนว่ากรุณาดูแล Herbie ด้วยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรมันเนี่ยจะช่วยคุณหาคำตอบซึ่งนางเอกก็ได้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยชื่อ Herbie และพอเธอสตาร์ทรถเท่านั้นแหละ Herbie เนี่ยก็พานางเอกขับไปเองซะงั้นเธอพยายามบังคับยังไงเนี่ยก็ไม่ได้มันได้พาเธอไปที่อู่รถแห่งหนึ่งจอดรถเกือบเหยียบเจ้าของอู่เจ้าของที่นี่เนี่ยมีชื่อว่าเควินครับเป็นเพื่อนของนางเอกสมัยม.ปลายที่ไม่เจอกันนานแล้วนะเควินเนี่ยก็ถามมาได้ไงแม็กกี้ก็บอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งได้รถใหม่เป็นของขวัญเรียนจบแต่เธอเนี่ยจะเอาไปคืนละเหมือนจะพังซึ่งเควินก็บอกว่าเขาเนี่ยสามารถซ่อมได้และเขาก็เหมือนจะชอบนางเอกด้วยนะก็เลยชวนให้เธอเนี่ยไปขับดูอาการของรถกันและทั้งสองก็ได้ไปลองรถ Herbie เนี่ยก็โยกเป็นม้าเลยครับและตอนนี้เนี่ยก็มีงานโชว์รถแข่งเควินจึงถามแม็กกี้อยากไปงานนั้นไหมแต่นางเอกก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากไปงานพวกนั้นแล้วอีกอย่าง Herbie เนี่ยคงพาเราไปไม่ได้ซึ่งพูดจบ Herbie เนี่ยก็ยกล้อพาซิ่งเลยคนเนี่ยงงกันทั้งเมืองเควินเนี่ยถึงก็บอกว่าสมแล้วที่เธอเนี่ยมีสายเลือดนักแข่งแต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ขับไอ้รถคันนี้เนี่ยมันขับเองมันเนี่ยมีชื่อว่า Herbie เควินเนี่ยก็ทำท่างงๆครับแล้วก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยกลับอู่เพื่อไปตรวจดูว่ามีอะไรเสียแต่ Herbie เนี่ยก็ดันพาพวกเขาไปคนละทางพาไปงานโชว์รถแข่งซะงั้นคนเนี่ยมองกันทั้งงานและเราก็จะได้รู้จักกับทิปเมอร์ฟี่ครับนักแข่งรถชื่อดังที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนจากนั้นแม็กกี้ก็บอกเควินว่าเธอจะขี่สเก็ตบอร์ดกลับปล่อย Herbie ไว้ที่นี่แหละแต่แตรของเจ้า Herbie เนี่ยก็ดังขึ้นมาเธอเนี่ยก็ต้องไปถอดสายแตรออกและก็โดน Herbie เนี่ยฉีดน้ำมันเครื่องใส่เสื้อเควินก็เปิดกระโปรงหน้ารถก็ได้เจอกับชุดนักแข่งรถที่หมวกเนี่ยเขียนชื่อแม็กน่าจะเป็นเจ้าของรถคันเก่าเอาไว้ นางเอกจึงเอาชุดนี้เข้าไปเปลี่ยนในรถแทนเสื้อที่เปื้อนบอกเควินมาห้ามแอบดูนะเควินก็บอกว่าไม่ดูหรอกครับแต่ก็แอบดูในกระจก Herbie ก็หันกระจกหนีไม่ให้ดูพอนางเอกใส่ชุดเสร็จก็ก้มหากุญแจในรถ Herbie ก็ผลักเธอเข้าไปสวมหมวกครบชุดซึ่งเธอออกมาเนี่ยก็ไปชนกับไอทิปเมอร์ฟี่เขาเนี่ยก็นึกว่านางเอกเนี่ยอยากได้ลายเซ็นก็เลยเซ็นหมวกให้พร้อมแซวเธอว่าถ้าเขาขับรถเต่าคันนี้เนี่ยคงหาหมวกมาใส่เหมือนกันเควินเนี่ยก็เลยหมั่นไส้เดินชนไหล่แม่งเลยซึ่งเมอร์ฟี่เนี่ยก็บอกให้พวกเขาเนี่ยเอารถเต่ากลับไปซะก่อนที่คนเนี่ยจะเอาไปปลูกผักและพอทั้งสองสตาร์ทรถกลับบ้าน Herbie เนี่ยก็มุ่งไปที่รถของไอทิปเมอร์ฟี่และก็เอากระจกมองข้างเนี่ยขูดไปที่รถของมันนางเอกกับเควินเนี่ยถึงกับหน้าเหวอคนทั้งงานเนี่ยก็มาลุมแล้วก็ตะโกนบอกให้พวกเขาเนี่ยแข่งรถกันเควินเนี่ยก็ลงจากรถจะไปขอโทษไอ้เมอร์ฟี่ครับแต่พอลงไป Herbie เนี่ยก็พานางเอกไปเตรียมแข่งทันทีทิปเมอร์ฟี่เนี่ยก็เอารถตัวเองมาเตรียมแข่งและพอทั้งสองแข่งกัน Herbie เนี่ยก็ไล่รถไอทิปเมอร์ฟี่ได้แบบติดๆเลยนะมันเนี่ยก็เลยต้องเบียดรถนางเอกจนนางเอกเนี่ยเสียหลักซึ่งนางเอกจากตอนแรกไม่อยากแข่งครับเธอจึงบอกให้ Herbie เนี่ยจัดเต็มเลย Herbie ก็ใส่เกียร์ถอยหลังขับไปเทียบมันอีกครั้งแล้วก็หักหลบมันเบียดได้รอบนี้ทั้งสองขับแข่งกันจนมาถึงทางตรงเข้าเส้นชัยซึ่ง Herbie เนี่ยก็ได้ปีนรั้วเข้าเส้นชัยชนะไอทิปเมอร์ฟี่เฉยเล่นเอาคนเฮเนี่ยกันทั้งงานและก็ประหลาดใจที่รถเต่าเนี่ยทำได้ขนาดนี้ไอทิปเมอร์ฟี่เนี่ยถึงกับไม่กล้าให้สัมภาษณ์และพอทั้งสองกลับไปที่อู่ครับนางเอกเนี่ยก็บอกเควินว่าเธอเนี่ยไม่ได้ขับรถไต่ราวถนน Herbie เนี่ยมันขับเองเธอบอกว่าเธอน่ะแค่คิดว่าถ้าเธอขี่สเก็ตบอร์ดเธอน่ะจะทำแบบนั้นแล้ว Herbie เนี่ยก็ทำอย่างที่เธอคิดซึ่งเควินก็บอกเธอว่ามันเป็นแค่รถบอกให้นางเอกนะยอมรับซะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักแข่งที่ยอดเยี่ยมและรู้สึกดีที่ได้กลับมาแข่งรถอีกครั้งนางเอกนะก็บอกว่ารู้สึกดี พอวันต่อมาซันลี่สปอนเซอร์เจ้าหลักของพ่อเนี่ยก็ได้มาหาที่บ้านครับโดยได้ขับรถเต่าโฟล์กวาเกนรุ่นใหม่สีเหลืองมา Herbie เนี่ยถึงกับตาลุกวาวซึ่งซันลี่เนี่ยก็ได้เอาวิดีโอเทปที่ทิปเมอร์ฟี่ได้พ่ายแพ้กับนักแข่งรถปริศนาที่ชื่อแม็กโดยใช้รถเต่าหมายเลข53ทำให้พ่อเนี่ยรู้ทันทีว่าลูกสาวเนี่ยแอบไปซิ่งมาอีกแน่เขาจึงไปบ่นเธอยับแต่นางเอกเนี่ยก็แก้ตัวบอกว่าคนชื่อแม็กเพื่อนเควินได้ยืมรถไปและเอาไปแข่งซึ่งพ่อเนี่ยก็ยอมเชื่อ ตัดมาที่ทิปเมอร์ฟี่ครับหลังจากพ่ายแพ้ให้กับรถเต่าเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรสักอย่างเลยนะนั่งดูวิดีโอที่พ่ายแพ้วนอยู่นั่นแหละซึ่งเขาเนี่ยก็อยากแก้แค้นอยากมีนัดล้างตาครับเขาจึงจะจัดงานแข่งขันรถขึ้นโดยมีเงินรางวัลถึง 10,000 เหรียญและเชื่อว่าคนขับรถเต่าเนี่ยต้องมาลงแข่งกับมัน กลับมาที่นางเอกเธอก็ได้มาหาเควินที่อู่ซึ่งเควินเนี่ยก็จะคิดปรับปรุง Herbie ครับแถมบอกว่าเราเนี่ยปั้นให้มันเป็นแชมป์จริงๆได้นะแต่นางเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่นานเนี่ยเธอก็ต้องย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้วซึ่งเควินก็ถามว่าเธอเนี่ยอยากทำงานแบบนั้นจริงๆเหรอเธอก็ได้บอกเหตุผลจริงๆเรื่องที่พ่อเนี่ยไม่อยากให้เธอลงแข่งซึ่ง Herbie มันก็ได้เห็นประกาศงานแข่งรถของไอ้เมอร์ฟี่ในหนังสือพิมพ์พอดีพอนางเอกขึ้นรถมันจึงเปิดฝากระโปรงทำให้หนังสือพิมพ์ลอยมาติดกระจกนางเอกก็ได้เห็นประกาศงานแข่งรถซึ่งพอเควินมาเห็นว่ามันมีรางวัลถึง 10,000 เหรียญตาเนี่ยก็โตเลยนะและก็บอกนางเอกว่าแข่งแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพอแล้วเอาเงินเนี่ยมาแบ่งกันเขาจะได้ปรับปรุงอู่เธอจะได้มีเงินไว้ใช้ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ลังเลแต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกลงจากนั้นทั้งสองก็ลงมือซ่อมแซมเจ้า Herbie ปรับเปลี่ยนแปลงโฉมให้มันใหม่และเหมือน Herbie เนี่ยก็ดูออกซะด้วยว่าทั้งสองเนี่ยชอบพอกันซึ่งทั้งสองก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านไอ้เมอร์ฟี่ก็ได้ทำการวิจัยเรื่องรถเต่าไม่หยุดเลยครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยากรู้ว่าภายในของ Herbie เนี่ยใช้เครื่องยนต์อะไรกันแน่ ตัดไปที่บ้านนางเอกแซลลี่เนี่ยก็กำลังคุยกับพ่อเรื่องที่สปอนเซอร์เนี่ยขอถอนตัวเลิกสนับสนุนทีมของเรจูเนียร์แล้วซึ่งพ่อนั้นก็พยายามพูดขอเวลาให้พวกเขาหน่อยแต่เซลลี่ก็บอกให้เลเนี่ยยอมรับซะว่าเลจูเนียร์ลูกชายของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งรถซึ่งเธอก็ช่วยอะไรไม่ได้พ่อจึงขอร้องให้แซลลี่เนี่ยไปคุยกับสปอนเซอร์ใหม่ว่าพวกเขาเนี่ยขอโอกาสครั้งสุดท้ายถ้าการแข่งครั้งต่อไปไม่ชนะเนี่ยเขาจะเลิกแข่งไปขายน้ำมันเครื่องแทนและเมื่อพ่อเข้าบ้านก็ได้เห็นว่าแม็กกี้เนี่ยแอบฟังอยู่แต่พ่อก็ได้บอกเธอว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ทำสิ่งที่ถูกคือการไม่ได้ให้แม็กกี้เนี่ยมีส่วนร่วมในการแข่งรถ พอวันต่อมาเธอกับเควินก็ได้พา Herbie มายังสนามแข่งรถครับนางเอกเนี่ยก็ได้ไปลงทะเบียนและได้เจอกับไอ้ทิปเมอร์ฟี่ทิปเมอร์ฟี่เนี่ยก็รู้จักนางเอกอยู่แล้วนะจึงถามว่าเธอเนี่ยมาเชียร์ใครเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับแม็กคนที่ขี่รถเต่าซึ่งเควินเนี่ยก็เปิดผ้าคลุม Herbie ออกพอดีเมอร์ฟี่ก็ได้เห็นและก็ได้บอกให้เธอเนี่ยไปบอกแม็กว่าเขาเนี่ยรอนัดล้างตาอยู่และจากนั้นทิปเมอร์ฟี่ก็ได้ขึ้นไปกล่าวเปิดงานซึ่งก็มีคนสมัครถึง200คันและคันสุดท้ายเนี่ยจะได้เข้ามาแข่งกับเขาเพื่อจะชิงรางวัล 10,000 เหรียญและเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น Herbie เนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นดาวรุ่งในสนามทันทีครับโดยนางเอกได้ใช้นามแฝงว่าแม็กซี่และค่อยๆไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนได้อันดับหนึ่งได้เข้ารอบไปชิงกับไอทิปเมอร์ฟี่ซึ่งเมอร์ฟี่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้ตัวตนของแม็กซี่แล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือนางเอกปลอมตัวมา เย็นในวันนั้นเมอร์ฟี่ได้เข้าไปขอคุยส่วนตัวกับนางเอกครับและก็พยายามพูดโน้มน้าวให้เธอเนี่ยลงแข่งแทนพี่ชายของเธอเลยบอกว่าเธอเนี่ยมีสายเลือดนักแข่งยังไงก็ห้ามไม่อยู่หรอกแถมมันยังเอารถแข่งของมันเนี่ยมาให้เธอเนี่ยลองขับดูซึ่งนางเอกเนี่ยก็ตื่นเต้นรีบไปลองขับเลยนะจากนั้นเมอร์ฟี่ก็เลยไปเปิดเช็คเจ้า Herbie แต่ก็โดน Herbie เนี่ยเล่นซะเละเลยครับทั้งช็อตทั้งฉีดน้ำมันใส่ปิดกระโปรงทับซึ่งพอนางเอกกลับมาเธอเนี่ยก็บอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันสุดยอดมากเมอร์ฟี่จึงบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามาเดิมพันแข่งกินรถกันไหมล่ะใครชนะเนี่ยได้รถของอีกฝ่ายไปเลยนางเอกเนี่ยก็ลังเลครับแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ตอบตกลง พอวันต่อมาเพื่อนของเธอที่ต้องเดินทางไปนิวยอร์กพร้อมกันก็ได้มาหานางเอกบอกจะพานางเอกไปนิวยอร์กเร็วขึ้นแต่นางเอกก็บอกว่าเธอน่ะต้องไปดูการแข่งรถซึ่งเพื่อนก็เข้าใจผิดว่าเธอกำลังคบกับแม็กนักแข่งที่กำลังดังตอนนี้นางเอกเนี่ยก็เลยเอออไป ซึ่งพอเธอไปถึงสนามเธอก็ได้บอกกับเควินว่าพ่อกับพี่และเพื่อนสาวของเธอเนี่ยจะมาดูการแข่งครั้งนี้ด้วยเควินก็ได้บอกกับเธอว่า Herbie เนี่ยมันดูแปลกๆให้เธอไปคุยกับมันหน่อยซึ่งนางเอกที่เห็น Herbie แปลกๆก็บอกว่ามันเป็นแค่รถให้ทำตามคำสั่งเธอก็พอทำให้ Herbie เนี่ยไม่พอใจเท่าไหร่นะและเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น Herbie เนี่ยก็ทำความเร็วแซงรถเมอร์ฟี่ได้แบบสบายเลยครับแต่เมื่อกำลังจะถึงเส้นชัย Herbie เนี่ยกลับเบรกกระทันหันทำให้เมอร์ฟี่ชนะในการแข่งครั้งนี้ และมันก็บอกให้นางเอกนะถอดหมวกซะซึ่งเธอก็ได้ถอดหมวกออกคนทั้งสนามเนี่ยจึงรู้ว่าเธอเนี่ยคือแม็กกี้เพตันแถมเมอร์ฟี่ยังพูดดูถูกเธอว่าเธอเป็นแค่มือสมัครเล่นที่ล้มคว่ำไม่เป็นท่าเควินก็เข้ามาปลอบบอกว่าคราวหน้ายังมีแต่เขาก็ได้รู้ว่านางเอกกับเมอร์ฟี่ตกลงที่จะแข่งกินรถกันหลังจากที่นางเอกลองขับรถของมันเมื่อวานนางเอกก็ขอโทษเควินแต่เควินก็บอกเธอไม่ต้องขอโทษเขาแต่ให้ไปขอโทษ Herbie นู่นแถมพ่อเนี่ยยังเข้ามาบอกนางเอกว่าเขาน่ะผิดหวังที่เธอเนี่ยโกหกพ่อ ซึ่ง Herbie ตอนนี้เนี่ยก็ถูกไอทิปเมอร์ฟี่เนี่ยลากกลับไป ซึ่งจากนั้นแม็กกี้เนี่ยก็ได้นั่งรถเพื่อนสาวของเธอเนี่ยกลับบ้านครับซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าสิ่งที่แม็กกี้ทำเนี่ยมันเจ๋งมากๆบอกว่าเธอเนี่ยไม่สมควรไปนิวยอร์กแต่เธอเนี่ยต้องเป็นนักแข่งรถและบอกว่าการเป็นนักข่าวเนี่ยคงไม่สนุกกับการได้เป็นข่าวเองหรอกและนางมันก็ทำให้นางเอกเนี่ยคิดได้ครับนางเอกเนี่ยจึงไปหาทิปเมอร์ฟี่เพื่อที่จะขอซื้อ Herbie คืนแต่มันก็บอกว่าเธอเนี่ยมาช้าไปหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ย Herbie เนี่ยก็ถูกไอ้ลูกน้องของมันเอาไปที่ลานชนรถซึ่งก็จะเอารถเนี่ยมาขับชนทดสอบความอึดจนเละนางเอกกับเพื่อนก็ได้ตามมาที่นี่และได้ไปขอซื้อคืนจากเจ้าของแต่เจ้าของก็บอกว่าถ้ามันรอดเนี่ยให้เธอกลับบ้านไปฟรีๆเลยทั้งสองจึงคิดแผนกันเพื่อนนางเอกเนี่ยจึงหลอกล่อกาดครับจนทำให้แม็กกี้เนี่ยวิ่งลงไปในสนามซึ่ง Herbie ตอนนี้เนี่ยก็แทบหมดแรงแล้วนะแต่พอมันเห็นนางเอกจะถูกรถข้างหลังชนมันก็รีบเข้าไปรับอย่างไวและก็ได้เด้งไอ้ลูกน้องเมอร์ฟี่เนี่ยออกจากรถจากนั้นนางเอกก็ได้ขับรถหนีรถต่างๆในสนามและก็ได้ทำลายรถคันใหญ่ที่สุดลงได้เธอเนี่ยจึงได้ Herbie กลับคืนมาและก็รีบนำมันไปที่อู่ของเควินด้วยสภาพที่ไม่น่าจะรอดแล้วนะพร้อมบอกกับเควินว่าเธอเนี่ยจะไม่ไปนิวยอร์กแล้ว วันต่อมาทั้งสองก็ได้มาดูเรจูเนียร์พี่ชายของนางเอกแข่งรถครับในรอบคัดเลือกซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแต่จู่ๆรถนั้นก็เสียหลักเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ตาข้างขวาของเรจูเนียร์เกิดผิดปกติแถมแพทย์ยังสั่งงดไม่ให้เขาเนี่ยแข่งรถทำได้ตอนนี้เนี่ยคือเปลี่ยนตัวนักแข่งเรจูเนียร์จึงบอกกับพ่อว่าให้แม็กกี้เนี่ยแข่งแทนเขาซึ่งแซลลี่กับเควินเนี่ยก็ช่วยพูดด้วยแต่พ่อก็บอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแม็กกี้ก็เข้าไปถามพ่อว่าทำไมพ่อไม่ให้เธอแข่งรถพ่อก็บอกว่าเธอเป็นตัวแทนของแม่และเขาไม่อยากเสียเธอไปอีกและยืนยันจะไม่ให้เธอลงแข่ง และเมื่อเควินกับแม็กกี้กลับไปที่อู่พวกเขาก็พบว่าตอนนี้ไม่สามารถซ่อม Herbie ได้ครับเพราะอะไหล่เก่าเนี่ยยังจ่ายไม่ครบเลยนะแต่จู่ๆเรจูเนี่ยพี่ชายของเธอก็ได้ขับรถของทีมมาที่นี่โดยเข้ามาบอกกับแม็กกี้ว่าจะให้เธอเนี่ยไปแข่งแทนเขาพรุ่งนี้เธอก็ถามว่าพ่อไม่ว่าเหรอพี่ก็บอกว่าเขาเนี่ยคือหัวหน้าทีมเขาเป็นคนตัดสินใจและได้เลือกให้เธอเนี่ยลงแข่งซึ่งแม็กกี้ก็ได้มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องใช้ Herbie ลงแข่งเท่านั้นไม่งั้นจะไม่แข่งจากนั้นทุกคนก็ได้ลงมือจัดการแปลงโฉมเจ้า Herbie ให้กลายเป็นรถแข่งเต็มรูปแบบ เมื่อถึงวันแข่งขันซึ่งการแข่งก็มีระยะทางถึง500ไมล์ซึ่งทิปเมอร์ฟี่ก็ได้เห็นรถเต่าตามมาหลอกหลอนที่นี่อีกแล้วและก่อนที่จะลงแข่งแม็กกี้ก็ได้ไปขอคุยส่วนตัวกับ Herbie ครับบอกกับ Herbie ว่าเธอเคยขับรถพังยับตอนแข่ง Herbie แม่งหน้าเหวอเลยซึ่งจากนั้นทีมเพลตันก็ได้เข็น Herbie ลงสนามและทุกๆคนที่นี่เนี่ยก็เพิ่งรู้ว่ามีการเปลี่ยนตัวนักแข่งเป็นแม็กกี้เพตันหญิงหนึ่งเดียวในสนามพ่อที่รู้ข่าวอยู่บ้านเนี่ยถึงกับช็อกเลยและเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น Herbie เนี่ยก็ตามรถคันอื่นไม่ทันเลยนะจนต้องไปเกาะรถข้างหน้าไปด้วยซะงั้นซึ่งไม่นานเธอก็ได้ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆจนไปไล่ตูดไอ้ทิปเมอร์ฟี่แต่ก็ได้โดนรถ4คันมาปิดทุกทางไว้แต่พวกมันเนี่ยยังมาชนเธอเธอน่ะก็ถามทีมว่าทำไงดีซึ่งพอก็ได้มาที่นี่วอบอกนางเอกว่าเธอเนี่ยต้องทำได้ซึ่งทำให้นางเอกเนี่ยมีกำลังใจ เธอกับ Herbie จึงปีนรถคันหน้าซะเลยครับและพอหลุดมาได้มันก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำมันเนี่ยรั่วใต้เครื่องเควินเนี่ยจึงโทรถามแซลลี่ว่าเธอเนี่ยขับรถเต่าสีเหลืองมาไหมเธอเนี่ยก็บอกว่าขับมาและพอนางเอกเนี่ยเอารถมาซ่อมทีมเนี่ยก็ได้ไปเอาอะไหล่จากรถของซัลลี่มาใส่ให้ Herbie ก่อนแต่มันเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ 100% หรอกนะอาจจะขับได้ไม่ถึง5รอบนางเอกจึงตัดสินใจที่จะหยุดเท่านี้เพราะเธอเนี่ยเป็นห่วง Herbie แต่ Herbie เนี่ยก็ไม่ฟังเลยนะแม่งขับต่อและก็ได้ไล่ไอทิปเมอร์ฟี่เนี่ยไปติดๆครับซึ่งไอทิปเมอร์ฟี่เนี่ยก็ได้ขับรถเบียดเธออีกแล้วแต่เธอเนี่ยก็หักหลบมันได้จนทำให้มันเนี่ยชนเข้ากับกำแพงรถความเสียหลักซึ่งนางเอกก็จะชนมันอีกแต่ Herbie ก็ได้ไต่รั้วข้างสนามหลบได้ซะงั้นแถมทั้งคู่ยังกลับมาคว้าชัยได้ที่หนึ่งทำเอาคนทั้งสนามเนี่ยเฮกันเลยนะพ่อก็รีบเข้ามากอดบอกภูมิใจในตัวเธอบอกว่าเธอเนี่ยคือเพลตันที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งคนซึ่งพี่ชายเนี่ยก็ได้เข้ามาและเหมือนว่าเขาเนี่ยจะแกล้งสายตาไม่ดีครับเพื่อให้เธอเนี่ยได้ลงแข่งซึ่งไอทิปเมอร์ฟี่ก็ตะโกนบอกทุกคนว่าไอ้รถเต่าคันนี้น่ะมีผีสิงคนน่ะก็คิดว่ามันบ้าซึ่งจากนั้นเควินกับแม็กกี้เนี่ยก็ได้ลงเอยกันอย่างมีความสุขและหลังจากนั้น Herbie ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับน้องเต่าเหลืองของมันสักทีมีความสุขน่าดูและหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.8 คะแนน Rotten Tomato 40% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ